ครับผม มื้อกันประมาณเท่านี้ครับผมประมาณ
นี่ครับประมาณนี้เลยครับก็คือว่าวิธีการ ที่ว่าตัดน้ำเลี้ยงออกตัดน้ำเลี้ยงคือว่าเพิ่นส่งน้ำขึ้นมาฮอดนี้ก็สิบ่สามารถ สิบ่สามารถส่งน้ำไปฮอดยอดได้ นี่ครับของปีที่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับนี่นี่ครับ เบิ่งครับเต็มเลย
อันนี้ ครับ
วิธีการที่ว่า ตัดน้ำเลี้ยงนะเฮ็ดให้ส้มเฮ็ดให้ส้มโอเขาดก ดกแล้วก็ติดผลดีติดผลหลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เป็นสูตรด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์จากอิสราเอลครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกลางกับสิพามา ชมสวนสวนบักส้มโอนะครับ สวนส้มโอกับวิธีการที่ว่าเพิ่น มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้บักส้มโอออกหน่วยดีหน่วยดกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวิธีการตัดน้ำเลี้ยงต้นส้มโอนะครับ พาพี่ๆน้องๆมารับชม เอาไปปรับใส่ในบ้านเฮาพอได้ไปเฮ็ดนะครับ ก็สำหรับก่อนจะไปชมมัน น้อยโคกลางเลยพาพี่ๆน้องๆมาชมระบบน้ำเพิ่นก่อนนะครับ นี่ครับระบบน้ำเพิ่น ระบบน้ำก็ที่เอามาฝังมาจากใต้ดินนะครับระบบน้ำเนี่ยครับ ก็สิมาแยกออกเป็น ซ้ายขวานะครับก็ต้นหนึ่งก็จะให้อยู่ สองสายนะครับเป็นสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดสองสายนะครับ ความห่างตาน้ำเพิ่นก็ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับสำหรับสวนส้มโอเนี่ยนะครับ นะครับ เพิ่นก็จะมาแยกออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปซ้ายขวานะครับ สำหรับโคนของเพิ่นนี่ก็จะเป็นโคนต้นมะนาวนะครับ แต่ผมก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดนะครับบ่ได้ถามหัวหน้าครับ นะครับ เป็นโคนต้นมะนาวนะครับ คือว่าส้มโอนี่ก็จะเอามาเสียบเสียบ เสียบยอดเอานะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นโคนต้นมะนาวนี่ครับสำหรับที่เพิ่นแตกออกจากโคนนี่ก็จะบ่แม่นส้มโอนะครับนี่ แตกขึ้นมาสองกิ่งเดียวก็ได้มาตัดทิ้งนะครับนี่ นี่ครับสองกิ่งเนี่ยบ่แม่นส้มโอครับผมจะเป็นมะนาว สำหรับขึ้นมานี่ก็จะเป็นส้มโอนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นต้นส้มโอเลยครับขึ้นมานี่ ระยะห่างของต้นมันก็จะปลูกห่างกันอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ นี่ครับ แต่ละต้นนะครับ ปลูกห่างกันอยู่ห้าเมตรครับ ระยะ ระยะห่างของต้นส้มโอนะครับ ระยะห่างของแถวกับประมาณเจ็ดเมตรครับผม ระยะห่างในแถวนะครับเจ็ดเมตรครับแต่ละแถวก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ ก็สิพาพี่พาน้องมารับชมวิธีการใน ที่ว่า ตัดน้ำเลี้ยงส้มโอนะครับว่าเพิ่นตัดเฮ็ดหยังตัดเพื่อหยังนะครับ นี่ครับเพิ่นก็ยังเก็บไอ้คือว่าเก็บบ่เบิดนะครับก็คือโละทิ้งนะครับนี่ก็ยังเหลืออยู่ครับส้มโอครับ เหลือหลายๆอยู่ครับ นี่ครับ วิธีการตัดน้ำเลี้ยงเอาเบ้าเอ็มเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งดู เฮ็ดแบบใดนี่ครับมารับชมน้ำกันครับอุปกรณ์มาให้พี่ให้น้องเบิ่งดูเบ้าเอ็ม นี่ครับอุปกรณ์ก็สิประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับ ก็จะเป็น เป็นใบมีดนะครับคมนะครับตัวนี้นี่ครับก็จะเป็นใบมีดสามตัวนะครับ เพิ่นก็จะใส่ไปคาบ คาบงาเอางาน้อยๆแล้วก็นี่นี่ครับ เขาก็เลือกเบิ่งว่าหนาที่มันเรียบๆจังหน่อยนะครับก็ตัด นี่ครับ ก็คือว่าหมุนให้มันรอบคือว่าตัดน้ำเลี้ยงนะครับ นี่ครับหมุนรอบก็สิประมาณนี้แหล้วครับ คือเขาตัดบ่ให้น้ำขึ้นมา บ่ให้น้ำขึ้นมาเลี้ยงในยอดมันนะครับที่มันออก ออกหน่วยออกดอกก็ย้อนเสียงจังหน่อยครับทางนี้ บ่ขาดบ่บ่เอ็ม นี่ครับเดี๋ยวให้เฝ้าเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน นี่ครับวิธีการคือว่าตัดน้ำเลี้ยงก็คือว่าเขาตัดใบไอ้ตัดเปลือกนะครับ ตัดเปลือกให้ไปถึงแค่เนื้อไม้นะครับให้เปลือกขาดเบิดเลยนะครับ ก็ตรงนี้มันมันบ่บ่ติดนะครับก็จะให้เบ้าเอ็มเฮ็ดต่อกันให้มันขาดนะครับมันขาดเบิดเลยนะครับเอาเบ้าเอ็ม มีตัดเขาก็ได้คันตัวนี้บ่เขา เป็นใบมีดนะครับก็คมแต่เขาต้องใส่แรงกดจังหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าปาดให้มันขาดเบิดนะครับบ่ให้น้ำขึ้นไปเลี้ยงไปเลี้ยงทั้งยอดสมได้นะครับ เพิ่นก็ให้เพิ่นคายน้ำออกตรงนี้นะครับ ก็คือว่าง่ายๆก็ว่าเฮ็ดให้ให้เพิ่นบาดเจ็บนะครับ พอเพิ่นบาดเจ็บแล้วเพิ่น พอเพิ่นบาดเจ็บแล้วเพิ่นก็สิเฝ้าออกลูกลูกก็สิดกแล้วก็สิจับลูกดีนะครับ ก็สิบ่หล่นนะครับ ก็เฮ็ดอยู่นำกันสามคนนะครับลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ วิธีการที่ว่าเฮ็ดให้ส้มโอดกนะครับรับรอง ดก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรด็อกเตอร์จากอิสราเอลนะครับเป็นพาเฮ็ด ทั้งนี้ก็จะเป็นเบ้ากอยครับผม มาเฮ็ดนำกันเบ้ากอยเบ้าเกอร์ นี่ครับ โอ้ยังเหลืออยู่ครับกลับบ้านผมจะได้เก็บเมียกินอยู่แล้วครับนี่ หน่วยใหญ่ๆนะครับส้มโอนี่ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆเลยเพื่อเพิ่นเก็บบ่เบิดนะครับเพิ่นโละแล้วครับเนี่ย คือบ่เอาแล้วครับ เดี๋ยวก็สิได้ปล่อยให้ล้นทิ้งเลยนะครับ นี่ครับเบ้ากอยเฮ็ดเบ้ากอยมาเฮ็ดงานนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ ทางพุ่นละไปทางพุ่นละทางนี้มันย้อนแสง นี่ นี่เอางานนี่ด้วยนี่ อยู่ทางพุ่นไหมบ่าวก่อยทางพุ่นไหมมันค่อยจะเห็น มันค่อยบ่ย้อนแสง เอานั่นละงานนั่นละจัดไป นี่ครับเขาก็เบิ่งคือว่าเบิ่ง ตรงที่ว่ามันบ่เป็นตาเป็นหยังนะครับเรียบๆหน่อยโอ้ยอยากย้อนแสงหน่อยบ่ก่อยบ่เห็น เอา หมุน นี่ครับ ก็คือว่าหมุนตัดให้มันรอบเลยนะครับตัดเขาจะตัดลงแค่ว่าให้ฮอด ฮอดแก่นไม้นะครับให้เปลือกมันขาดเบิดนะครับนี่ นี่ครับ ตัดดอกให้เปลือกมันขาดเบิดเลยครับนี่ เพิ่นก็จะตัดทุกปีแล้วครับ สำหรับที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่ครับห้อยเก่าก็เต็มเลยนะครับก็คือขยับไปเรื่อยงาใหญ่เขาก็ขยับไปเรื่อยนะครับต้นใหญ่ก็ขยับไปเรื่อย นี่ครับ ก็คือว่าตัดน้ำเลี้ยงนะครับให้เพิ่นดก ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับบ้านเฮา ผมว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตามที่เห็นเพิ่นพาเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเบ้าเกอร์ครับโอ้ยต้นนี้เป็นต้นซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้หน่วยใหญ่อีหลี คุณครับ สมโอปาดเบ้าเกอร์ลงมาเบิ่งดูเบ้าเกอร์หน่วยใหญ่แฮง นี่แม่เบ้าเกอร์บ่เห็นเลยทั้งหัวแม่พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่นึง เอาลงมาส่งดูเบ้าเกอร์พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง อืม หน่วยใหญ่อีหลี ยกโซ่พี่น้องดู
อีกเรื่องหนึ่งกันไหม
เอามาอีกหน่วยหนึ่งสองหน่วยเลยเบาเกอร์ว่าเอาใหญ่ๆมายกโซ่เลยท่าน
เมื่อนี้น้อยๆโหด
บ่เป็นหยัง โซ่เลยเอา พี่ครับ ส้มโอสดๆจากสวนเห็นหน้าคนได้ดอกล่ะ อืมครับครับบุญครับ มาครับมาเอาไปกินน้ำกันครับ นี่แหละครับก็ยังเหลือหลายอยู่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นโละทิ้งแล้วนะครับนี่ คุณครับยังเหลือมิตรหน่วยใหญ่ครับเต็มต้นอยู่ คือเพิ่นโละถิ่มแล้วครับก็รอให้มันออกไอ้ ออกหน่วยปีต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมาตัดน้ำเลี้ยงครับ บ่เกอร์เฮ็ดไปต้นนี่ แล้วแล้ว พุ่นน่ะโอ้หลายครับบ่เกอร์ว่า เดี๋ยวค่อยเอาเฮาเลิกงานค่อยเอา พุ่นน่ะหลายครับเดี๋ยวค่อยมาเอาเลิกงานค่อยมาเอาเก็บไว้ก่อน นี่ไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดูเบ้าเกอร์ นี่ครับ สำหรับอุปกรณ์เพิ่นก็จะใส่แค่ตัวเดียวนะครับนี่ ก็หมุนนะครับหมุนให้มันรอบเป็นใบมีดตัดเลย นี่ครับ คือตัดน้ำเลี้ยงเลยนะครับ ตัดน้ำเลี้ยงบ่ให้เพิ่นขึ้นไปเลี้ยงได้ คล้ายๆกับว่าเพิ่นบาดเจ็บนะครับนี่เฮ็ดให้เพิ่นบาดเจ็บ พอเพิ่นบาดเจ็บแล้วเพิ่นก็สิเฝ้าออกลูกนะครับออกลูกเพิ่นก็สิจับดีแล้วลูกก็สิบ่หล่นนะครับบ่หล่นบ่ห่วงนะครับก็สิดกพร้อม ตัวนี้ห่างเบาเกอร์ <laughs> นี่ครับมันบ่ขาด เฮาปาดจังหน่อยเบาเกอร์ มันบ่ตรงเฮาก็เอามีดปาดอีกเทื่อนึงเพราะว่าบางทีมันก็บ่ตรงนะครับ คือว่าเขาต้องตัดให้ขาดเบิดนะครับ บ่ให้น้ำขึ้นไปเลี้ยงได้นี่ครับ สำหรับน้ำที่ว่าขึ้นมาจากโคนก็บ่ให้ไปเลี้ยงที่ยอดได้นะครับ ให้เพิ่นออกดอกออกหน่วยนะครับ ช่วงนี้ บ่ตายครับบ่ต้องย่านตายบ้านเฮาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ปรับใส่เบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเฮ็ดให้ส้มโอดกนะครับ ส้มโอดก ส้มโอติดลูกดีนะครับ โอ้ดกๆครับส้มโอป้านี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พาพี่พาน้องมารับชมพอได้ไปปรับใส่อยู่บ้านเฮา ก็คือว่าต้นหนึ่งนี่ครับอ๋อผมลืมบอกนะครับ ต้นหนึ่งเพิ่นก็จะเฮ็ดปีนี้คือว่าปีนี้เฮ็ดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือว่ามีสิบงานี่เขาก็จะเฮ็ดแค่ห้างานะครับ ถ้ามีอยู่ สิบห้างาเขาก็จะเฮ็ดเจ็ดงาหรือแปดงาไปจังซี่นะครับบ่ได้เฮ็ดเบิดนะครับ เฮ็ดครึ่งหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่ด็อกเตอร์เพิ่นจะสั่งมานะครับ นี่ครับคือว่าเก็บผลผลิตแล้วก็แต่งแต่งกิ่งแต่งหยังเรียบร้อยแล้วก็คือว่ามาตัดน้ำเลี้ยงนะครับให้เพิ่นออกดอกเลยนะครับ ก็เริ่มกำลังจะออกดอกนะครับตอนนี้พวกที่ว่าเหลืออยู่ต้นนี้ก็คือว่า ปล่อยล้นทิ้งไปเลยนะครับบ่เอา ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมของพี่ๆน้องๆของท่านผู้ชมครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม